ก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยเก้า มาดามแป้ง จัดประชุมสมาคมปลื้มฟุตซอลไทยลุ้นเข้าชิงครั้งแรกรอบ สิบสอง ปี วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยล่าสุด มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมถือโอกาสจัดประชุมเป็นการภายในร่วมกับเจ้าหน้าที่สมาคมและบริษัทไทยลีกจำกัดท่ามกลางบรรยากาศเป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมมอบนโยบายการทำงานเพื่อให้ทุกคนช่วยขับเคลื่อนสมาคมในการก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยเก้า ด้วยความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยล่าสุด มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำนายกสมาคมถือโอกาสจัดประชุมเป็นการภายในร่วมกับเจ้าหน้าที่สมาคมและบริษัทไทยลีกจำกัดท่ามกลางบรรยากาศเป็นหนึ่งเดียวกันพร้อมมอบนโยบายการทำงานเพื่อให้ทุกคนช่วยขับเคลื่อนสมาคมในการก้าวเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยเก้า ด้วยความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป นอกจากนี้ มาดามแป้งยังกล่าวถึงฟุตซอลทีมชาติไทยว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่กระแสฟุตบอลกลับมาแล้วเช่นเดียวกับฟุตซอลตั้งแต่นัดแรกที่แป้งมีโอกาสเข้าไปดูและให้กำลังใจ ก็เห็นว่าบรรยากาศแฟนบอลในสนามสุดยอดมากโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เราพลิกชนะอิรัก สามถึงสอง ทั้งที่สถานการณ์เราเป็นรองมาตลอด แป้งอยากชื่นชมคณะทำงานฝ่ายฟุตซอลที่นำโดยพี่ป๋อม อดิศักดิ์เบญจศิริวัล ทีมโค้ชและนักกีฬาที่ทำตามเป้าหมายแรกได้สำเร็จคือการผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกสมัยที่เจ็ดติดต่อกัน โดยรอบรองชนะเลิศเราจะต้องเจอกับทาจิกิสถานแม้ภาพรวมเราจะดูเหนือกว่าแต่สำหรับแป้งก็ประมาทไม่ได้เพราะหลายชาติในเอเชียพัฒนาในเรื่องฟุตซอลขึ้นมาแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้เต็มที่หวังว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีต่อจากครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันสิบสอง และถ้ามีโอกาสแป้งจะเข้าไปให้กำลังใจทีมที่สนามแน่นอน สำหรับฟุตซอลทีมชาติไทยได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลโลกสมัยที่เจ็ดติดต่อกันเป็นที่แน่นอนแล้วพร้อมผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับทีมชาติทาจิกิสถานแข่งขันวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกา ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ตเจ็ด